นี่ครับผลิตเลือกสีแล้ว สี ถ้ายังวาดไม่ได้ แนะนำให้ผลิตเต้นโชว์ เฮ้ย โอ้ยอันนี้หัวใจสวย ผลิตระวังตกห้วงอวกาศนะผลิต นี่ผลิตดึงดาวด้วย โอ้ผลิตใส่ดาวเหรอ หรือผมคิดเองคนเดียว <laughs> I love โอ้ ว้าว ผลิตเลือกสีใหม่อีกแล้ว ผลิตทำอะไร และผลิต และผลิตทำอะไร ผลิตเต้นโชว์ เป็นงานอาร์ตอีกสายหนึ่ง นี่ผลิตเลือกอยู่นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีใส่ดาว ใส่ดาว ใส่ดาว โอ้ผลิตไม่ธรรมดา ส่งเสียงผลิตหน่อยเลย ผมว่าบนโลกใบนี้คงจะไม่ได้มี วี อาร์ Art แค่คุณไอมิแล้วล่ะครับ อนาคตผลิตโชคอาจจะเป็นหนึ่งในตัวแทนของประเทศไทย โอ้โห มีดวงดาว เข้าสู่ห้วงของอวกาศ I love you เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยผลิตเก่งแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยผลิต ผลิตกำลังหาอะไรอยู่ เราอย่าไปมองที่ท่าของผลิต เรามองที่งานศิลปะที่ผลิตทำ แล้วมันจะเห็นถึงความสวยงามและงดงาม นี่ไง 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 โอ้ยผลิตใส่น่ารัก ตัดภาพมาดูที่ท่าของผลิต <laughs> นี่ โอ้โห ผู้ชายคนนี้ก็ครบเครื่องจริงๆ ความสามารถรอบด้าน นอกจากการร้องเพลง การเต้นแล้ว งานศิลปะเขาก็ไม่ธรรมดา แล้วขวดขวดนี้ของผลิตโชค ใครอยากได้บ้างส่งเสียงได้แล้ว ต้องอยู่ที่ผลิตแล้วล่ะครับ ว่าผลิตจะให้ใครหรือผลิตจะเอากลับบ้านไป โอ้โห มีดาวดวงใหญ่ ใครที่ อัดคลิปวิดีโอไว้ตอนที่ผลิตกำลังทำงานศิลปะรบกวนลงโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ผลิตได้ดูตัวเองด้วย แล้วอย่าลืมแฮชแท็กนะครับ fanta จินตนาการซ่า พี่เป๊กขอบคุณมากครับปรบมือดังๆครับ peck palitchok และรบกวนคืนนี้ peck palitchok ดูผลงานตัวเองผ่านแฟนคลับด้วยนะครับผม หาง่ายๆในแฮชแท็กของ fanta จินตนาการซ่าของเรา นะฮะ ผู้ชายคนนี้ครบเครื่องจริงครับขอให้ทุกคนรักเขาต่อไปและติดตามผลงานใหม่ของเขาด้วยหลายคนรอซิงเกิลใหม่ต้องบอกว่าตอนนี้รอทำอยู่แต่ยังไม่มีเวลาไปอัดเลย เพราะเวลาจะนอนยังแทบจะไม่มีแล้วนะครับผม และเพื่อความสุขของทุกท่านผลิตทำได้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของน้องไม้บ้างดีกว่า ตอนนี้ผมบิ้วเหมือนดีเจรถปั๊มแล้ว <laughs> นะฮะ โหของผลิตสวยนะ ดูดิ เหมือนอยู่ในกาแล็กซี่เลยอ่ะ นี่ นี่คือ วี อาร์ Art คนล่าสุดของโลกครับ peck palitchok ดูสิครับ ฝั่งของน้องไม้เหมือนของเป๊กเลยนะครับเปล่าครับคือรูปเดียวกัน <laughs> ยังนะฮะของไม้ไม่เริ่ม ไปด้วยนะครับ ไปกำลังใจให้พี่เป๊กด้วยขอบคุณพี่เป๊กด้วยนะครับ